สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ พบกับ Anews Time วันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ คลิปนี้แอดมินจะมาเขียนให้ท่านผู้ชมดูชัดๆนะครับว่าการเปรียบเทียบระหว่างโครงการคนละครึ่งเฟสสามกับโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้นะครับ ที่ทั้งสองโครงการตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าสิทธิ์เหลือเพียบเลยนะครับ คนละครึ่งเนี่ย เหลือสองล้านหกกว่าๆนะครับ ส่วนยิ่งใช้ยิ่งได้ก็เหลือสามล้านหกกว่าๆยังไม่ถึง สี่แสน คนที่ลงทะเบียนในยิ่งใช้ยิ่งได้ เพราะฉะนั้น วันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับ เป็นวันสุดท้าย ของการเปลี่ยนใจนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะเปลี่ยนจากโครงการ คนละครึ่งนะครับ มายิ่งใช้ยิ่งได้ หรือคนไหนที่บังเอิญว่ากดผิดไปแล้ว นะครับ แล้วยังเปลี่ยนกลับคืนมาไม่ได้ เพราะว่าทางด้านของกระทรวงการคลังเนี่ยยังไม่ได้มีข้อกำหนดออกมาว่าคนที่กดผิดจะแก้ไขอย่างไรนะครับ ถ้า มันผิดพลาดแล้วมันแก้ไขไม่ได้นะครับ ท่านจะใช้จ่ายโครงการ ยิ่งใช้ยิ่งได้ได้หรือไม่นะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนตัวเลขเปรียบเทียบกันให้ชัดๆ ว่าโครงการไหนเหมาะสำหรับคนที่มีรายได้ประเภทใด ไม่ฟันธงนะครับว่า คนละครึ่งเฟสสามหรือยิ่งใช้ยิ่งได้ มันจะคุ้มค่าสำหรับใคร เพราะแต่ละคนมีกำลังการซื้อมีกำลังในการใช้จ่ายไม่เท่ากัน เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยครับ มาครับท่านผู้ชม มาเปรียบเทียบกันให้เห็นชัดๆว่าโครงการคนละครึ่งเฟสสามนะครับกับโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้นะครับ โครงการไหนมันคุ้มค่ากว่ากันก็ในเมื่อทั้งสองโครงการนี้ สิทธิ์ที่ภาครัฐเขากำหนดไว้เนี่ยยังไม่เต็มนะครับ อ่ะอันดับแรกไปดูก่อนว่า วงเงินที่ตั้งไว้นะครับต่อหนึ่งสิทธิ์นั้นเนี่ย เขากำหนดไว้อย่างไรนะครับ เริ่มกันที่คนละครึ่งเฟสสามครับ คนละครึ่งเฟสสามรัฐออกให้ สามพัน ครับ นะครับ อันนี้ผมรวมตลอดโครงการ แล้วก็บวกของเรานะครับ อีก สามพัน ครับ ก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รัฐครึ่งหนึ่งเราครึ่งหนึ่งนะครับ ฝั่งละ สามพัน ส่วนโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ครับ มีเปอร์เซ็นต์ที่เขาจะคืน e-voucher ให้เนี่ย สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เงินที่รัฐบาลจะคืนให้นะครับ เป็นบัตรกำนัลอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-voucher นะครับ ก็คือ เจ็ดพัน บาท นะครับ เจ็ดพัน บาท แล้วทีนี้ เราจะ ได้ เจ็ดพัน ยังไง ได้เต็ม เจ็ดพัน ยังไง ก็ต้องเอาเงินของเราเนี่ยนะครับ ออกถึง หกหมื่น บาท นะครับ เห็นความแตกต่างหรือยังครับ อันนี้รัฐให้มา สามพัน อยากได้ สามพัน ต้องจ่ายเต็มอีก สามพัน นะครับ ถึงจะได้ทั้ง สามพัน ส่วนของแล้วก็อันนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนของโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ครับ สิ่งที่รัฐจะให้เงินที่รัฐจะให้คือ เจ็ดพัน บาท ถ้าคุณอยากได้ เจ็ดพัน คุณต้องเอา หกหมื่น มาแลก นะครับ อันนี้คือวงเงินเต็มๆ อ่ะ ทีนี้ไปดู การใช้จ่ายต่อวันนะครับ การใช้จ่ายต่อวันเนี่ย ของโครงการคนละครึ่งสูงสุดนะครับ นะครับ สูงสุดไม่เกิน ฝั่งละหนึ่งร้อยห้าสิบครับ ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ บวก หนึ่งร้อยห้าสิบ เท่ากับ สามร้อย ครับ ต่อวันนะครับ นะ อันนี้ต่อวันนะ ของรัฐออกให้หนึ่งร้อยห้าสิบ ของเราออกเองหนึ่งร้อยห้าสิบ ซื้อของได้ สามร้อย บาทครับ ใช้เกินนี้ไม่ได้ ย้ำว่าใช้เกินนี้ไม่ได้ แต่ใช้น้อยกว่านี้ได้ครับ ใช้ร้อยหนึ่ง ใช้ยี่สิบบาท ใช้ห้าบาทก็แล้วแต่เรานะครับ แล้วแต่สินค้าที่เราจะซื้อ ทีนี้ฝั่งของโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ล่ะ ต่อวันยังไง ต่อวันกำหนดไว้คือ ห้าพัน บาทครับ สูงสุด ไม่เกิน ห้าพัน สูงสุดไม่เกิน ห้าพัน แล้วทั้งสองโครงการนี้คือยังไงครับ ใช้ผ่านแอปเป๋าตังค์ อ่าผมลืมเขียนนะครับ ไปเขียนมุมนี้แล้วกัน นะครับ นะ ทั้งสองโครงการใช้ผ่านแอปเป๋าตังเหมือนกัน ฝั่งของคนละครึ่งนะครับ ต่อวันเนี่ยใช้ได้แค่รัฐหนึ่งร้อยห้าสิบ เราเติมเข้าไปอีกหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ อันนี้ผมพูดในในยอดสูงสุดนะครับ ท่านผู้ชมสามารถใช้ได้ต่อวันเนี่ยต่ำกว่า ห้าพัน ก็ได้ นะครับ อันนี้ก็ใช้ได้ต่อวัน ต่ำกว่า สามร้อย บาทก็ได้ ก็คือจะเอาของรัฐกี่บาทก็ได้แต่ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ทีนี้ ถ้าสมมุติใช้เกินล่ะ นะ ถ้าสมมุติใช้เกินล่ะ ใช้เกิน สามร้อย ล่ะ ใช้เกิน ห้าพัน ล่ะทำยังไง ฝั่งของคนละครึ่งใช้เกินก็ต้องออกเองครับ ผมเคยพูดไปแล้วว่าถ้าคุณใช้จ่ายเกิน สามร้อย บาท นะครับ ก็ต้องดูว่าเงินใน G Wallet คุณมีเท่าไหร่นะ คุณสมมุติวันนี้คุณไปซื้อของ สามร้อย บาทนะครับ แต่เงินใน G Wallet คุณมีแค่ร้อยเดียวเนี่ย ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านั้นนะครับ ถ้าเงินใน G Wallet คุณมีร้อยเดียว ก็เท่ากับคุณจะดึงเงินของรัฐบาลได้แค่ หนึ่งร้อย บาทนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ส่วนเกินเนี่ยคุณจะต้องจ่ายเอง นะครับ ก็จะต้องควักเงินสดจ่ายนะครับ หรือ ถ้าสมมุติว่าในแอปเป๋าตังใน G Wallet ของคุณมีเงินมากมากครับ สมมุติเติมไว้เลยเป็นพันหรือห้าร้อยบาท แล้วมันเกินมันเกินยอดต่อวันอยู่แล้วเนี่ยนะครับ คุณก็สามารถแจ้งทางร้านค้าได้เลยว่าจะให้เขาหักส่วนเกินจาก G Wallet เลยไหมนะครับ หรือจะควักเงินสดต่างหากก็แล้วแต่เรา อันนี้คุยกันสื่อสารกัน นะครับ ส่วนฝั่งของ โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้นะครับคุณจะใช้เกิน ห้าพัน บาทก็ได้ครับแต่ที่เขาจะคิดให้คุณต่อวันคือ ห้าพัน บาท นะครับ ห้าพัน บาทนี่คือถ้าได้เท่าไหร่ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่า เห็นไหมครับ ทีนี้ ทั้งสองโครงการนี้มีรูปแบบการใช้ตลอดโครงการเนี่ยแตกต่างกันแม้ว่ามันจะตีกรอบอยู่ที่หกเดือนก็คือกรกฎาคมถึงธันวาคมนะครับ อ่ะ ของคนละครึ่งเงินจะเข้ามาสองรอบนะครับอันนี้เคยพูดไปแล้วนะก็คือหนึ่งกรกฎาคม หนึ่งพันห้าร้อย นะครับแล้วก็หนึ่งตุลา อีก หนึ่งพันห้าร้อย นะครับเงินจะเข้ามาแค่สองงวดนี้ ถ้าหนึ่งกรกฎาคมคุณใช้ตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมเนี่ยคุณจะใช้ไม่ใช้แล้วแต่คุณ นะกรกฎาคมคุณไม่ใช้เลยก็ได้ไปใช้สิงหาทีเดียวก็ได้สิงหาสองเดือนแรกคุณไม่ใช้ก็ได้คุณไปใช้เดือนกันยาทีเดียวก็ได้นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยเพราะว่าใช้ถ้าใช้เต็มแม็ก ใช้เต็มแม็กแค่สิบวันก็หมดแล้วครับนะใช้เต็มแม็กเนี่ยสิบวันก็หมดแล้ว หรือคุณก็เหลือวันเท่าไหร่คุณก็หารเอานะครับ หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ย ถ้าสมมติคุณใช้ไม่หมดนะครับกันยาคุณใช้ไม่หมด หนึ่งพันห้าร้อย เหลือเท่าไหร่เอามาทบกับ หนึ่งพันห้าร้อย ที่จะเข้ามาตุลาได้ครับแล้วใช้ยาวไปจนถึงสิ้นปีนะครับใช้ยาวไปจนถึงสิ้นปีแต่ถ้าเกิดไอ้ หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยกรกฎาสิงหากันยาเนี่ยถ้าคุณใช้หมดก่อน คุณใช้หมดก่อนคุณก็ ไม่มีเงินแล้วนะครับไม่มือไม่มีเงินที่ภาครัฐจะออกช่วยแล้วคุณก็ต้องรอครับรอวันที่หนึ่งตุลาเงินจะเข้ามาใหม่ นะ นี่คือฝั่งของโครงการคนละครึ่ง ส่วนฝั่งของโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ครับ มันจะมี step ของมันแบบนี้นะเขียนให้ดูอีกทีหนึ่งหนึ่งบาทแรกถึง สี่หมื่น นะครับ ถึง สี่หมื่น อันนี้จะคืนให้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสูงสุดไม่เกิน สี่พัน ส่วน สี่หมื่นหนึ่ง บาทนะครับ ถึง หกหมื่น อันนี้จะคืนให้ไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือไม่เกิน สามพัน บาท เห็นไหมครับ step การใช้มันจะแตกต่างกัน เพราะฉะนั้น ต่อวัน คุณจะใช้เท่าไหร่ก็ใช้ไป นะครับแต่สิ่งที่ภาครัฐจะคิดให้ก็คือตามเงื่อนไขครับ คนละครึ่งไม่เกินวันละหนึ่งร้อยห้าสิบที่รัฐจะออกช่วยเราก็เติมเข้าไปอีกครึ่งหนึ่งส่วนของฝั่งโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้นะครับสูงสุดต่อวันใช้ผ่านแอปเป๋าตังเหมือนกันเนี่ยจะต้องไม่เกิน ห้าพัน บาทพอคุณใช้ไม่เกิน ห้าพัน บาทปุ๊บเขาก็จะมาคิดให้คุณเนี่ย เนี่ยช่วงที่ใช้จ่ายแรกเนี่ยกี่บาทก็ไม่รู้แหละนะไม่จำเป็นต้องใช้ทุกวันด้วยทั้งสองโครงการนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ทุกวันนะครับ นะแล้วก็ หนึ่งบาทถึง สี่หมื่น บาทแรกก็จะได้คืนสูงสุด สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือสูงสุดไม่เกิน สี่พัน บาท ส่วนอันนี้พอเริ่มสตาร์ทนะครับเงินที่เราใช้จ่ายผ่านแอปเป๋าตังเกิน สี่หมื่น ละเริ่มตั้งแต่ สี่หมื่นหนึ่ง บาทไปถึง หกหมื่น อันนี้เขาจะคืนให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดไม่เกิน สามพัน บาทนะครับ แล้วไอ้เงิน หกหมื่น เนี่ยนะครับ ไอ้เงิน หกหมื่น เนี่ย ใช้ได้แค่กรกฎาถึง กันยา นะครับเนี่ยเนี่ยหกหมื่นเนี่ยนะครับ ใช้ได้แค่กรกฎาถึงกันยา แต่ของฝั่งคนละครึ่ง มันสามารถเอามาทบกันได้ครับสองยอดเนี่ย เอามารวมกันได้และใช้ได้ถึงสิ้นปีกรกฎาถึงธันวาหกสี่ นะครับ เอาแล้วถามว่ายิ่งใช้ยิ่งได้ทำไมทำไมกำหนดให้ใช้แค่นี้เพราะว่ามันมีกำหนดแค่นี้ครับ แล้ว แล้วสามเดือนหลังล่ะไหนบอกว่าหก หกเดือนไหนบอกว่าโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้หกเดือนไอ้สามเดือนหลังก็คือตุลา ถึงธันวาเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเงิน e-voucher ครับ เป็นเงิน e-voucher ครับ คุณอาจจะได้ เจ็ดพัน ก็ได้หรือคุณอาจจะได้ไม่ถึง เจ็ดพัน ก็ได้ นะครับแล้วใช้ได้ตั้งแต่ สิงหา นะครับไอ้ เจ็ดพัน เนี่ยใช้ได้ตั้งแต่สิงหาสิงหาวันที่เท่าไหร่วันที่เจ็ดครับ วันที่เจ็ดครับอ่าเดี๋ยวผมเขียนให้ดูใหม่ นะ e-voucher นะครับ e-voucher เนี่ยไม่รู้คุณอาจจะได้ไม่ถึง สี่พัน อาจจะได้ไม่ถึง สามพัน แล้วแต่ยอดใช้จริงนะครับก็ดู step นี้ เจ็ดสิงหาครับผมเคยเขียนให้ดูแล้วในคลิปก่อนเจ็ดสิงหา เจ็ดตุลา อ่าขออภัยครับเจ็ดกันยาก่อน เจ็ดกันยาแล้วก็เจ็ดตุลา เนี่ยครับ เนี่ยครับ e-voucher จะได้คืนเจ็ดนะครับ ใช้เดือนกรกฎาจะได้คืนเจ็ดสิงหาใช้เดือนสิงหาจะได้คืนเจ็ดกันยาใช้เดือนกันยาจะได้คืนเจ็ดตุลาแล้วคุณก็สามารถเริ่มใช้จ่ายของ e-voucher ได้ตั้งแต่เจ็ดสิงหาไปจนถึง ธันวาหกสี่ เห็นไหมครับ หรือจะบอกว่า หกหมื่น บาท หกหมื่น บาทเนี่ยคุณใช้จ่ายกรกฎาสิงหากันยาส่วนอีก เจ็ดพัน หรือที่ได้จาก e-voucher คุณก็เอาไปใช้จ่ายตั้งแต่ ตุลาพฤศจิกาธันวาอาพูดแบบนี้ก็ได้นะครับเพราะนั้นลองเปรียบเทียบดูว่าโครงการไหนมันคุ้มไม่คุ้มสำหรับเรานะครับ นี่คือ ยอดตัวเลขเขียนให้ดูชัดๆว่าการเติมเงินเข้าไปใน G-Wallet เข้าแอปเป๋าตังนะครับเข้าไปที่เมนู G-Wallet เนี่ยนะครับการใช้จ่ายมันแตกต่างกันฝั่งนี้ อยากได้ สามพัน คุณต้องควัก สามพัน ฝั่งนี้อยากได้ เจ็ดพัน คุณต้องควัก หกหมื่น และที่สำคัญทั้งสองโครงการนี้ไม่มีเงินสดนะครับแลกเป็นเงินสดไม่ได้โอนย้ายถ่ายเทออกจาก โครงการคนละครึ่งไม่ได้โอนย้ายถ่ายเทออกจากยิ่งใช้ยิ่งได้ไม่ได้นะครับโอนย้ายถ่ายเทจาก e-voucher ไม่ได้ นะครับตามนี้สิ้นสุดโครงการคือสามสิบเอ็ดธันวาเหมือนกัน นะครับทีนี้ประเภทของร้านค้าเนี่ยมันจะแตกต่างกัน นะครับมันจะแตกต่างกันตรงที่ว่า ฝั่งของขออนุญาตลบนะครับ ฝั่งของคนละครึ่งนะครับจะเป็นร้านค้าประเภท รายย่อยหาบเร่แผงลอยครับ นะเป็นร้านค้าประเภท รายย่อยขออนุญาตเขียนเร็วๆนะครับ หาบเร่เขียนย่อๆแค่นี้นะครับ เป็นประเภทร้านค้ารายย่อยหาบเร่แผงลอยนะครับส่วนฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นร้าน นิติบุคคล นะครับบวก ภาษี มูลค่าเพิ่ม นะครับหรือแวต นะครับ เห็นไหมครับร้านค้ามันก็จะแตกต่างกันเพราะนั้นฝั่งนี้ก็จะเป็นพวก คนใช้สิทธิ์ก็จะเป็นกลุ่มที่มีรายได้ปานกลางลงมาถึงระดับล่างนะครับส่วนโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ก็จะเป็นคนที่มีรายได้ ระดับสูงมีเงินเก็บเยอะๆนะครับใช้จ่ายทิ้งหลายๆพันเป็นหมื่นอย่างเงี้ยนะครับก็เหมาะกับโครงการนี้เพราะว่าร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการก็อย่างที่ผมบอกนะครับเคยทำคลิปไปแล้ว Big C Lotus Central Robinson นะครับ ไทยวัสดุ Global House นะครับบุญถาวร โอ้ร้านอุปกรณ์กีฬาฟิตเนสนะครับต่างๆร้านรวมถึงร้านทำเอ่อเกี่ยวกับความสวยความงามห้างวันท็อปเจริญอะไรเหล่านี้นะครับก็จะอยู่ในโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ทั้งหมด นะก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ลองดูแล้วเหลือเวลาอีกนะครับวันนี้พรุ่งนี้เมื่อรืนนี้แล้วก็วันจันทร์เหลืออีกสี่วันนะครับประมาณสี่วัน ตัดสินใจนะครับคนที่ลงคนละครึ่งไปแล้วอยากจะเปลี่ยน นะเปลี่ยนได้ไหมก็เปลี่ยนได้นะครับแต่ท่านต้องไปลงผ่านแอปเป๋าตังเท่านั้นนะครับหรือว่าคนที่กดผิดอ่ะคนที่กดผิดแล้วกันพูดถึงคนที่กดผิดเนี่ย นะครับตอนนี้กระทรวงการคลังยังไม่มีแนวทางแก้ไขท่านก็ต้องลองดูว่าอ๋อถ้าสุดท้ายแล้วเราต้องอยู่ในโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้จริงๆนะ ไม่ต้องไปคิดสละสิทธิ์นะครับในเมื่อมันได้มาก็ใช้ตามจริงครับอ้าวสมมติสมมติคุณไม่มีเงิน หกหมื่น หรอกนะมันมันเงิน หกหมื่น มันเยอะไปแต่สมมติว่าท่านจำเป็นจะต้องไปซื้อพัดลมนะ ตู้เย็นที่บ้านเสีย อยากได้โซฟาอยากได้ที่นอนนะเห็นไหมครับสินค้าใหญ่ๆเหล่านี้มันสามารถที่จะเข้าร่วมโครงการได้นะไปบิ๊กซีโลตัสก็ซื้อได้นะครับ หม้อถ้วยจานชามสินค้าใหญ่ๆเนี่ยนะเราจำเป็นต้องซื้อเราก็เอาโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้นี่แหละครับไปสแกนจ่ายเลยนะก็ให้เรารู้ว่า หนึ่งถึงสี่หมื่น บาทแรกเนี่ย คูณ สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยครับ ใช้เท่าไหร่คูณ สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยครับต่อวันไม่เกิน ห้าพัน บาทนะ เนี่ย ต่อวันไม่เกิน ห้าพัน บาทใช้ไปเลยครับเนี่ย นะมันมีทางออกนะครับถ้าสุดท้ายแล้วกระทรวงการคลังไม่แก้ไขไม่มีแนวทางแก้ไขให้สำหรับคนที่กดผิดท่านก็ใช้โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ไปเลย นะครับอ่ะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยสงสัยอะไรเพิ่มเติมก็พิมพ์มาอีกนะอาจจะดูว่ามันซ้ำๆกับคลิปก่อนแต่ว่านี่คือการเปรียบเทียบระหว่างสองโครงการให้เห็นชัดๆนะครับไม่ได้แยกคลิปว่าโอเคฝั่งคนละครึ่งเป็นยังไงยิ่งใช้ยิ่งได้เป็นยังไงสินค้าที่ห้ามก็เหมือนกันนะครับเหล้าบุหรี่แอลกอฮอล์ เอ่อลอตเตอรี่ไพ่นะครับสินค้าบาปสินค้าภาษีบาปทั้งหมดก็ถือว่าไม่อยู่ในโครงการนะครับรวมถึงการแลกเป็นเงินสดอันนี้ก็ต้องระมัดระวังแม้ว่าหลายท่านจะคอมเมนต์เข้ามาบอกผมว่ามันทำได้แต่ก็ไม่แนะนำอยู่ดีเอาละครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับท่านที่ยังไม่รู้หรือว่าเข้าใจคลาดเคลื่อนอยู่จะได้เข้าใจกันตรงๆชัดๆอีกทีหนึ่งนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ